จากโรงแรมโนโวเทลนะคะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตนะคะตอนนี้ยังไม่มีการสลายตัวเลยนะคะทุกคนค่ะทรายคนเต็มไปหมดเลยทุกคนดูนะคะแผนกล้องได้เลยค่ะตอนนี้คนเต็มกันเลยนะคะทุกคนค่ะยังไม่มีใครกลับบ้านไปนอนกันเลยนะคะคนนะคะตอนนี้มีประมาณ380ล้านคนอยู่ที่โนโวเทลภูเก็ตนะคะก็ยังอัดได้ยีอีกนะคะเผื่อใครจะมาหาพวกเรานะคะสามารถมาหาตอนนี้ได้เลยก็สามารถโทรเข้ามาได้ดอมทักเข้ามาได้ดอมได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่รับก็คือหลับ แค่นั้นนะคะประชากรเยอะมากนะคะที่โนโวเทลใครยากมาก็มานะคะ Hello u you beautiful my guy h e r e you from from everywhere yeah I'm from France she's from Japan Scotland b e l g ด์ m บ h a t s your name Sophia hey Casey l i s a You, Where you from? are you from? I'm from oh, Thailand. I'm from Thailand. Here we have no, Missy Pageant. Yeah. Yes, like of really, Miss Grand Thailand. Miss Grand, Miss Grand, Grand Thailand. Thailand. Yes. What, no. This is our friend. Hi. Introduce yourself. Where are you from? Okay, introduce yourself. We are you your home, top ten right? Instagram live You Your, your right? Right? Ah, hello. <laughs> Hi. So Assalamualaikum. Hello. Hello! Hi! Merhaba! <laughs> well, well, have wa Who are you? We just came to the beauty pageant. We are have beauty pageant from Miss Grand Thailand. Do we have a winner for Miss Grand Thailand? Oh, uh, the final is on 6th next month. We won't be here? No. Yeah, uh, that's so sad. But, but you can watch. We are on YouTube. Uh, Miss Grand Thailand, oh, amazing. Beautiful. Can we vote for? I want. Yes. We will. Thank you, Miss Grand Thailand. Miss Grand Thailand. Yes. Uh, you don't have any makeup, but you're already. No. You are amazing. Thank Martina. you, thank you, thank you. Hi, and you're all so beautiful. Uh, thank you. Thank you. What's your name? Emma. Emma. And Jeannie. Jeannie. Yes. yes. Diana. Diana. Oh. oh thank you. you're, thank you're so really pretty. Thank Thank you y'all, thank you, thank you, oh thank, you. Bye -bye. thank you, thank you, bye-bye, good night, yes, bye-bye, bye-bye, before, I want to know who's going to win, <laughs> yeah, yes. I don't know, predictions now, you want high I don't know. I think Emma Wait. will win, good, Is me too, yeah. How yeah. many views you have now? How many views? Where is it? What is it? Oh, 600 oh, on Michelle. TikTok. Okay. Guys, I need How a picture. Many? 600. Okay, okay girl. ขอบคุณ่าเลยขอบคุณล่าเลยป่าต่อ่อไโอเคค่ะทุกคนภาคสนามต่อนะคะหลังจากที่เมื่อกี้ไม่เราคือทำไมต้องมาเจอหนูตอนหนูหน่าสดไม่น้าสดก็สวยค่ะโอเคค่ะต่อนะคะเดี๋ยวเราจะไปครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่พี่เขาต่อนะคะเราไปกันต่อเลยนะคะที่โอเคค่ะเราไปกันต่อนะคะ ขอหยิบของก่อนเราจะไปกันต่อที่พี่ๆคนไหนดีคะเ,นเ,นเราไปกันต่อนะคะสวัสดีค่ะสัมภาษณ์ได้ไหมคะสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะจะนำให้ไปสอสัมภาษณ์ปาก้อยเร็วๆอ๋อโอเคค่ะอุ้ยคนนี้ต้องสัมภาษณ์คนนี้ก่อนคะ่ะคนแรกสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะอ๋อคนนี้อ๋ออุ้ยเอ็มเอ็มม่าเมธินีสวัสดีสคะ่ะ วันนี้วันนี้เป็นพิธีกรภาคสนามค่ะสวัสดีค่ะเ้ยเป็นเกตอย่างยิ่งเลยค่ะชาร์เ็้ามากฮาวด์เดย์ทอยฮาวด์เดย์ทอยฮาวดเดย์ฮาวด์เดย์ฮาวด์เดย์ทอยโอ้เอ้ อยาเจ้าของวันเกิดไม่ได้บอกนะโดนซื้อของเหมืนไม่เป็นไรพี่เอามีความสุขมากๆนะคะวันเกิดพี่เขานะจ๊ะอยกินร้านมาเหลือันป่ะวันพรุ่งนี้ก็มาเกิดหนูต่ออ๋อแฮปปี้เบิร์ดเดย์วันนี้มาเกิดพี่ดิสาวันพรุ่งนี้มาเกิดหนูต่อเฮ้ยเราเกิดเดือนเดียวกันเหรอพี่เกิดยี่สิบหนูเกิดยี่สิบเอ็ดเฮ้ยวันแรกมันเราสวยมากเฮ้ยคนเกิดมีนาสวยคนเกิดที่เหม่ยใช่คนเกิดเดือนมีนาสวย เกิดอะไรอ่ะคนโสดยันมีนาอมเกิดเสี่ยดิก็ในฐานะที่เราเป็นพิธีกรภาคสนามนะคะเราก็อยากจะอวยพรให้พี่ดิซานะคะรวยรวยนะคะจะได้เอาเงินมาเป็นหนูด้วยนะคะก็ขอบคุณค่ะรวยด้วยนะคะได้ค่ะซาธุสาธุส่าถูรวยรวยแล้วก็จ้างจ้างหนูทำงานจ้างล็องทำงานแล้วก็ไม่คิดค่าตัวแพงใช่ไหมใช่ไม่แล้วประเด็นคือดีอะไรตอนปีหนึ่ง ชาตีหนึ่งแล้วหรอไม่คือที่หนึ่งตีสองคือจะเป็นงานของพี่แล้วพี่มต <ไป S 1> <ห>อนเช้าพี่ออกตอนเช้าหลับโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะข้ามไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันเลยนะคะเราไปกันต่อไปใครอะไปใครต่อคนไหนคนไหนคนไหนไหนหี่นี่น กินได้ยสวัสดีค่ะภาคสนามวันนี้นี่เขาถูกการลงสารเลยราที่หลุล่าสุดอยากให้หลุดยูนนานกลางเลยหรือไม่มันเป็นจุดไข่แม็กของเราให้คนจำเราได้เราเราแค่ฟังคำถามให้หมดเราเนึกว่าเขาเขานึกว่าให้ให้พูดว่ารู้เท่าไม่ถึงการสามรอบเราเลยจัดไปเลยสามรอบเบา เออทวนเข็มนาฬิกาเออมันไม่มีใครกล้าทำหรอกแต่พี่กล้าแต่พี่กล้าพี่แค่แบกแนวก็ไม่เป็นไรก็ลองดีที่สุดเต็มที่บอกไ้างหนาดิแนวแต่ไหนก็อเฮ้ยเออเออรวยอีกเออก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะสตูแล้วก็สกุลน้องเป็นคนที่น่ารักมากในกองแล้วก็มีความแบบ ความเป็นเด็กอันเนาะของเขาเป็นใสวัยใสใสน้องคุณพ่อค่ะลูกนีค่ะนี่ว่าวัยใสใสก็ฝากติดตามด้วยนะคะเราจะปล่อยให้พิมแาปบางไปไลฟ์ต่อไปนอนต่อนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่คนต่อไปกันเลยค่ะลูกไปนอนเลค่ะโากิต่จะเข้าคิวสัมภาษณ์ต่อค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขึ้นค่ะขึ้นขึ้นพี่ที่อนไม่มาค่ะวันนี้ไม่โอเคค่ะโอ้โหอันนี้จะใส่ชุดไปงานวันพรุ่งนี้ต่อเลยปะคะไม,ไม่อยากถอดค่ะวันนี้ชุดสวยเกินโอเคค่ะสัมภาษณ์ต่อโอ้<ม>โอเคค่ะวันนี้คุณรู้สึกยังไงกับให้คะแนนเต็งเท่าไหร่คะวันนี้ให้สิบเต็มสิบค่ะเพราะว่าเท้าเจ็บแต่ก็ยังเดินสวยอยู่ เท้าเป็นหมูคากิแล้วตอนนี้โอเคเท้าเป็นอะไรมาคะเอ็นอักเสบค่ะทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจพี่แพริยาเยอะๆนะคะแล้วก็ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะตอนนี้ที่ไม่รู้จะได้นอนกี่โมงนะคะก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ฝากให้กำลังใจพี่แพริยาส่งขายิ่งๆนะคะขอบคุณค่ะเราไปกันตะยังจะไปอีกหรอไปไหนอ่ะไม่มีใครให้ถามแล้วอ่ะ ไม่มีใครถามแล้วอ่ะนี่นี่นี่เอ้า Hello, ์ m ั้ยดีสุดดีไซน์วุ่นวายอ้าว How was your day? Today wun my My day so good. Thank you. So fun and enjoy. m o n o a i can rate you o n to 10

คินขึ้นเอมม่าอีทเอ็มมี่กินอีทพี่พ่อสุดๆเอมม่าอ่านเอมี่กินขึ้นเออโอเคค่ะคนกินไม่ได้เอมม่าเอมม่ากินกินกินนมนอนก่อนตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วคือตาจะปิดแล้วกินข้าวหิวหิวก็กินข้าวข้าวก็โอยเหนื่อยแล้วเนี่ย นั่นคืวัสดีคนนึงเาอะไรกันน่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มารวานนน้ำสวัีพิธีกรวาสนาค่ะวันนี้ให้คะแนนเต็มหนึ่งถึงสิบให้คะแนนเต็มเท่าไหร่คะเต็มร้อยค่ะโอ้ยใช่เดี๋ยวหนูจะหนูจะอบกล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้อ๋อก็มองกล้องนี้เห็นสิ่งที่ถือกล้องนี้กล้องนี้ ค่ะถ้าคะแนนตัวเองหนึ่งหนึ่งสิบห้าคะแนนเลยค่ะให้ให้เจ็ดให้เจ็ดค่ะเพราะวันนี้วันนี้ที่สามคะแนนที่หักไปเพราะว่าเจ็บเท้าด้วยอาจจะด้วยเราเดินยังไม่เต็มที่สําหรับเราใช่แต่วันนี้จะบอกว่าพี่เนยสวยมากค่ะทุกคนเราไปกันต่ออยากอยากอยากวันนี้เขามีไปแตกไอ้นั่นด้วยไซัพพอร์ตอ่ะอ๋อผูซเสพร์กมีมีมาสามวันแล้วค่ะผูซ support วันนี้เป็นอะไรคะวันนี้เป็นไอติมไม่ค่ะไม่ได้กินอ่ะเออพี่ก็ไม่ได้กินเหมือนกันไอต อ้าวพี่ก็ไม่ได้กินเหมือนกันมากอ้าไม่ได้กินเหมือนกันไม่ได้กินเหมือนกันแต่ว่าเป็นฟู้ดซับนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินไปนู่นขอพักผ่อนโอเคค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปให้พี่เลยนอนนะคะทุกคนเราไปกันต่อชวนเชินเชิญใช่หนูนะอุ้ยเขาสหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งอะไรนะคะเอาทุกคนคะ เราโดนสั่งให้ไปลองชุดแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์อยากโอ้ยอยากไปลงหน้าอายเขาน่ารักอ่อยาาไปลงหน้าอายเขาเลยเนี่ยน่ารักจังเลยโอ้ ทำไรนอนน้อยเหรอหรือว่าฝาปิดอ๋อเอางี้ค่ะสวัสดีคอ้สวัสดีค่ะพี่หมอวันนี้พี่หมอให้คะแนนเต็มไหนคะ่ะหนึ่งถึงสิบวันนี้ให้หกแล้วกันทำไมถึงให้หกคะเพราะว่าวันนี้แบบคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกอะไรเง,ไงี้ยค่ะ เราจะบอกว่าวันนี้พี่หมอนะคะตอบคำถามดีตอบคำถามจึ้งนะคะแล้วก็สวยมากสวยแบบอ e ีทีโพาสวยกินคนกินแบบกินกินทั้งเวทีมีบนบนแบบบนเวทีมี7จกจังหวัดพี่หมอกินไปแล้ว7จจังหวัดน,นะคะเพราะกินหนูไม่ลงค่ะแค่นั้นแหละค่ะขอบคุณค่ะโอเคหนูมาถึงจุดนี้ได้เพราะเพราะพี่หมอค,ะอค่ะไม่สวยไม่รู้เกี่ยวอะไรไม่รู้เกี่ยวอะไรเพราะพี่หมอกินจุดนี้ได้เพราะความสวย โอเคค่ะท okay, ุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยให้พี่หมอไปนอนนะคะเราจะไม่รบกวนเวลาของพี่เขาแล้วนะคะก็ฝันดีนะคะทุกคนไปกันต่อไปนอนแล้วไปนอนแล้วไปขอชีตาฟเขาขึ้นห้องอุ๊ยหนูลืมหนูกับจินนี่ลืมชีกาไป้บนห้องอ่ะอ้าวขอไม่ขอเขามาสี่ใบแล้วยบายครับเราไปติดตามกันต่อนะคะว่า เราจะขอคีย์การ์ดเขาได้หรือเปล่อไปแล้วเราจะไม่เข้าที่ไหนครก็คือขอพี่ครับเปิดห้องให้หน่อยได้ไหมคะไม่ต้องเอาคีย์การ์ดใหม่ให้ก็ได้ค่ะใช่เปิดนิดเดียวไม่ไม่เปิดห้องเปนห้องนะะเปิดห้องด้วยครับแม่ไม่ต้องเอาคีย์การ์ดให้นะคะเพราะว่ามันหายไปมันไม่ได้หายค่ะมันอยู่ในห้องมาสี่รอบแล้วค่ะ ทุกคนคะเราขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายคะ่ะเจอกันพรุ่งนี้คะ่ะ๊อ้บา,บายคะ่ะ